ว่าแม่อยู่ แต่คุณอาคเนย์อยู่ กะยัง ทายเด้อค่ะเด้อ โอ้ย <laughs> โอ้ย ต้องซ่อมแซมนะครับ แม่สอดครับ นั่นไงอยู่แม่สอดเชียว ไกลเพื่อนเลยค่ะ คุณกรรณิกาจ๋า อ๋อ ได้จักเหรียญวะติ โอ้ย บ่ทันได้เด้เดี๋ยวนี้ ได้หนึ่งเหรียญ เอา เฉลยไปเลย แม่แสง คุณพ่อสมบัติราตรี คุณแม่เตียงทอง น้องเม่งก็ได้ คุณกรรณิกาคือกัน นุ้ยคือกัน เจอ อสม. มาด้วยกัน ทองศรี แม่นหยังพ่อใหญ่สมบัติ เพิ่นมา พี่แป้งแต่งตัวก่อน <laughs> สวัสดีครับ ยายคนสวย ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ชม สวัสดีค่ะ คุณตาสมบัติ สวัสดีค่ะ จังซี่ล่ะหลานนุ้ยเอ้ย ป้าทำอยู่ป้ากะทักทายกับเพื่อนจังซี่ล่ะลูก ทายเด้อค่ะเด้อ โอ้ย <laughs> โอ้ย เพื่อนอุ้มชูมีแต่คนรุ่นเดียวกันเนี่ย อุ้มชูกันเนี่ย สวัสดีค่ะ ไปบวชค่ะ เอ้า ไปบวชชีพราหมณ์บ่แม่ บ้านอยู่ใกล้ๆ กัน บ้านนี้ก็เป็นเพื่อนกันบ่น้อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมารับชมก็บ่อยๆ หลายๆ ท่าน หลายๆ คนที่เข้ามา เพิ่นก็ให้ทองศรี แม่นหยังพ่อใหญ่สมบัติ เพิ่นมาลงส่งงานทั้งตอบเพื่อน ได้คนสองคนก็เอาเนาะค่ะเนาะ เล็กๆ น้อยๆ มาแต่งตนแต่งตัวหน้าจอไปได้ยายทองศรี อาบน้ำแล้วก็ขึ้น อยู่นำเพื่อนนำเนาะค่ะเนาะ หลวงชัยเนาะค่ะเนาะ น้องนางเม่งหลวงชัยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณจ้าที่แวะมา ผู้ที่เพิ่นนั่นบอก สวัสดียาย พ่อใหญ่สมบัติราตรีเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้หล่าอยู่ไสนุ้ย ห่วงตัวเอง คุณนายกำนิกรรณิกาก็บอกว่าให้ห่วงตัวเอง สวัสดีค่ะ คุณยงยุทธ กำลังมาชมเฮา การรับชมคลิปก็รับชมให้จบ คือลูกเว้าให้ฟังนั่นล่ะแม่ เหมือนเดิม คำว่าสดๆ บทไม่มี แต่งตัวช้า ช้าทุกอย่าง ช้าทุกเรื่อง ว่ามันช้าย้อนหยังค่ะพี่น้อง ช้าย้อนเฮาไปรับชมเพิ่น เฮาไปตอบคือเก่านั่นล่ะ
สวัสดีจ้า
รีบร้อนเหมือนเดิม รีบร้อนเหมือนเดิม บ่ ทักทาย ทักทายจ้า เปิดค่าของการมองเห็นวันละครึ่งชั่วโมงก็พอ เอ้ย คิดฮอดกันทุกท่าน แต่ว่าป้าอยู่จั่งซี้ กะจั่งซี้ล่ะ คำว่าสดใสให้มาก่อน ไปรับชม กะบ่จักคำสิเว้าแม่นบ่ รับชมให้เพิ่นจนจบ ก็ได้ 1 เหรียญ เพราะว่าคลิปเราได้วันละสองคลิป เอาเครื่องมกรา 21 มกราตั้งค่าเลยค่ะ ไปจักมื้อแล้วหมู่เจ้าว่า บ่ทันได้โดนเด้เนาะ <laughs> สวัสดีเช่นกัน สวัสดีเช่นกันครับ คุณสมบัติก็ทักทายไปเรื่อยๆ ครับ ครับผมนุ้ย หลานชายบ่มีแฮง คุณแม่แสงจ้า คุณพ่อสมบัติ คุณพ่อยงยุทธเนาะค่ะเนาะ คุณแม่เตียงคือกัน ของตามาดูทุกวัน นี่ เอาเครื่องเสร็จก็ต้องไปทักทายเพื่อน ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนตลอด คันเฮ็ดเวียกบ้านจักหน่อย ผัดเผลอได้บัดนี้แม่ ต้องเอาเสียงของเราออกมา เป็นต้นฉบับ เสียงเนี่ยเป็นต้นฉบับ เอาที่แน่ๆ คือ ร่างกายแย่ครับ โอ้ย นุ้ยเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะลูก ร่างกายแย่พะนะ หลานชายข่อยนะ ไปอยู่ เต็มแล้ว คุณยงยุทธไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเตรียมตัวขึ้นเวทีเดี๋ยวนี้เลย พบกันที่ห้องของ สวัสดียาย สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ค่ะ เอ้ย ทองศรีไล่จัก แม่นหยังน้อบาดนี้ ยายคุณยงยุทธนะคะ น้องเม้งจ๋า สิไปให้กำลังใจคุณยงยุทธค่ะ เนาะ คุณแม่เตียงค่ะ เอา 100 เต็ม 100 และสนับสนุนให้มีค่าของเหรียญเหล่านั้น เนาะ เฮารับชมเพื่อน ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน นั่นล่ะ ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน นั่นคือ AI เพิ่นกะลา 21 มกราตั้งค่าเลยค่ะ ไปจักมื้อแล้วหมู่เจ้าว่า บ่ทันได้โดนเด้เนาะ หาเพิ่นจะได้เฮาเพิ่นก็มา ก็ขอบคุณผู้มาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จักหน่อยจ้า หันแน่ หันแน่ <laughs> สวัสดีคุณยงยุทธ เกตกอง คุณแม่แสงอรุณทักทายเจ้าเด้อ เต็มแล้ว คุณยงยุทธไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเตรียมตัวขึ้นเวทีเดี๋ยวนี้เลย พบกันที่ฮ่องกงต่อไปเรื่อยๆ หมู่พวกถามไปว่าได้จักเหรียญแล้ว อู้ อย่าฟ้าวถามข้อยเด้อ เรื่องเดี๋ยวไปละติ อยู่หรือไม่เนาะ พอได้เว้าสู่กันฟัง บ่แม่นหยังดอก ยืนยันตัวตนก็คือ เอาหน้าตาออกได้ว่าแม่อยู่ แต่คุณอาคเนย์อยู่ กะยัง นี่แหละค่ะ น้องนวลจ๋า ประมาณนี้แหละ คุณแม่ละเอียดเรียนผิดเนาะ ลืม ที่แรกเพิ่นเข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ค่ะ ถ้าหากเฮารับชมแบบประปรายก็คือ การรับชมนิดๆหน่อยๆ ปัดทิ้ง ปัดทิ้ง ไม่รับชมโฆษณาจบ นั่นคือไม่ได้สนับสนุน ว่าทันได้โดนอยู่ ก็แค่ 10 มื้อ 10 มื้อ 20 มื้อ ไกลๆหมู่แล้ว มันร่างกายบ่ดีครับ แต่รถ โอ้ ลูกหลาเอ้ย สู้ครับ เหรียญมาซั่นดอก <laughs> ข้อยฮอดแต่ผ่านมื้อวันที่ 21 21 มกรานี่นะ <laughs> นิกาคนสวย เนาะ คุณสมพงษ์ ไข่ประโคนเนาะค่ะเนาะ โคประโคนบ่คะ กับอยู่กับหนุ่ยศรีวงศา เวินเปิ้นเวินเปิ้นเวิน น้องเอิ้นล่ะ โอ้ เอื้อยเอิ้นเนาะ <laughs> เอื้อยเอิ้นล่ะ ทำไมบ่ขาน ทักทายป้า เพิ่งจะเห็นป้าเต็มๆก็วันนี้ บ่ทักทายกันจักเทื่อเนาะ ไปเรื่อยๆครับ ครับผมหนุ่ย หลานชายบ่มีแฮง คุณแม่แสงจ๋า คุณพ่อสมบัติ คุณพ่อยงยุทธเนาะค่ะเนาะ คุณแม่เตียงคือกันเนาะ คุณแม่เตียงทองจ๋า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คนน่ารัก มันเป็นจั่งใดคลิปเรียวนี่ มันเป็นจั่งใดเฟซบุ๊ก ป้าก็เลยได้ลองได้เรียนได้รู้แล้ว เพื่อนดึงอ่ะหนุ่ย เพื่อนหลาย มันก็ไม่มีเหรียญขึ้นครับ ประมาณนี้ล่ะหนุ่ย ป้าอยากฮู้จัก ป้าอยากเรียน ป้าอยากรู้ ล่ะกะเบิ่งโลดว่าป้าเนี่ย ในช่วงที่เวลาที่สดใสแม่นบ่ เนาะ คุณยงยุทธขา คุณแม่เตียงทองขา คุณ สวัสดีค่ะ คุณแม่น้ำ ไปอยู่น่าน ไปอยู่ไสก็ฮือล่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่เตียงทองแน่ๆเลย เปิดให้เป็น เพิ่นว่า เฮาเป็นผู้สื่อข่าวเป็น เฮาเป็นผู้สื่อสารเป็นจั่งซี้นะ คุณแม่ระเบียบ ระเบียบ สวัสดีค่ะ จำปวก นาทีขึ้นหรือเปล่า จักขึ้นบ่ขึ้น จักท่านได้ผ่านหรือเปล่า รถออกมาเลยแหม ทักทายพวกฟ้า เวินเปิ้นเวินเปิ้นเวิน น้องเอิ้นล่ะ โอ้ เอื้อยเอิ้นเนาะ <laughs> เอื้อยเอิ้นล่ะ ทำไมบ่ขาน พี่แป้ง <laughs> พี่แป้งแต่งตัวครับ ต้องไปรักษาด่วนเลย ร่างกายเราก็เหมือนโรงสีข้าวนะครับ เหมือนโรงสีข้าว โรงสีข้าวถ้าไม่ดีก็ต้องปรับปรุงตอบนะคะ คุณแม่เตียงทองจ๋า สวัสดีทุกคนในห้องค่ะ สวัสดี มากมายเนาะค่ะเนาะ ความรู้แค่หางอึ่งก็อยากไปกับเขาแม่นบ่ ทุกวัน ทุกวัน 2 ทุ่มครึ่ง พอประมาณ โมงว่าจั่งซี้บ่ หรือว่าจักทุ่มว่าจั่งซี้บ่ ภาษาลาวเนาะค่ะเนาะ ได้มั่งไม่ได้มั่งแม่นบ่ 2 ทุ่มครึ่ง คือเก่าล่ะ
สวัสดีจ้า
รีบร้อนเหมือนเดิม รีบร้อนเหมือนเดิม สิ่งไหนดีก็ทำต่อครับป้า ครับผม โอ้ย บอกค่ะ